จากชุดแล้วนะ ไม่น่าถามนะ ก็คือผมจับหมดอะ
จ้าตำแหน่งไหนครับ คิดว่า
ได้ทุกตำแหน่งครับ
ได้ทุกตำแหน่งนะ
อยากเตะบอลอยากเตะคนนะ
เออ
การมวยเนี่ยจะต้องสะเทือนเรือนลั่น
อ่า
เพราะเขาวันนี้
จังหวะมึงจังหวะมึงไอ้ฝั่งเนี้ยไม่มีใครเอามึงอยู่เข้าใจป่ะ มึงต้องให้เขาให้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 คนที่
งงเดี๋ยวเข้าพร้อมผม
เออ
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย
เพิ่งมาเจอกันวันแรกเลยไม่มีอะไรนะ
กีฬาที่มีทั้งหมดอะผมเล่นเป็นอย่างเดียวคือมวยฮะ
ฝากดูด้วยนะฮะว่าเราจะไปได้กี่สูตรนะฮะ
ครับ
หมอช่วยเพื่อนผมด้วย
เป็นไงบ้างวันนี้
ครับผมวันนี้เนี่ยผมบอกให้นะครับว่าวงการมวยเนี่ยจะต้องสะเทือนเรือนลั่น
อ่า
เพราะเขาวันนี้จับนักมวยแต่ละคนไม่ได้มาต่อยมวยครับ
ครับ
มาเตะบอล
มาเตะบอล
ในสนาม
ในสนาม
อาจจะจบได้ เดี๋ยวออกมานอกสนามดูเรื่อง
นี่เพชรเพชรคุย
ดูก่อนดูก่อน
ดูดูเนี่ยเพชรมา
ดูก่อน
อ่านี่เอ็มเอ็มตัวลายโอ้โหนึกว่าเสกโลโซ
เป็นไง
นี่นักมวยนักมวยแล้วก็นี่
ขอขอสักเพลงขอสักเพลง
ขอสักเพลง
ไอ้สไปเดอร์
สไปเดอร์เอาละ
ขอสักเพลงใจสั่งมา
เพลงอะไรมันเลือกขึ้นยังไงวะ
ไอเอานี่หัวหน้าทีมครับเป็นไงครับวันนี้
สวัสดีครับ ก็ดูจากชุดแล้วนะ ไม่น่าถามนะ ก็คือผมจับหมดอะ
จับหมดนะ
ผมจับหมด
โอเค
ด้วย
วันนี้เตรียมอะไรมาเผด็จศึกคู่ต่อสู้
ก็ครบเลย
ครบเลยนะ
ครบเลยนะ ก็คือใครเลี้ยงผ่านผมแล้วผมกวาดลานเลย
นี่นะครับนายแอลโอรสครับหัวหน้าหัวหน้าทีม
ครับสวัสดีครับ
โต๊ะครับ
สวัสดีครับพี่
อาบอสเป็นไงบ้างวันนี้
โอเคครับผมพร้อมไหม
ยิงไหมวันนี้
อะไรฮะ
ยิงไหม
ตั้งแต่ครึ่งสนามเลย
โอ้โห
บางคนอาจจะไปยิงตรงจุดเขตโทษแต่โทษที่ผมเลี้ยงมาเพิ่งไปถึงครึ่งสนามผมยิงเลย
ยิงเลย
ยิงเลยเพราะว่าสนามมันเล็ก แรงผมมันเยอะ
แรงเยอะ
ถ้าไปยิงใกล้ๆประตูตะข่ายอาจจะขาดได้
โอ้โห
แถวนี้ครับ
ขนาดนั้นครับเจมอส
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ลงตำแหน่งไหนครับ คิดว่า
ได้ทุกตำแหน่งครับ
ได้ทุกตำแหน่งนะ เตรียมอะไรมาพิชิตคู่ต่อสู้
เปล่าผมมาเก็บบอลครับผม
เก็บบอลไม่ได้ไม่ได้ เสียฟอร์มไปเจมอสมาทั้งทีโอ้โหครับผมเดี๋ยวเจอกันในสนามครับ
ครับผม
แข่งกับนักโบ๊ทไปเมื่อกี้ครับผม
ครับ
วันนี้ก็ผมก็จะมาช่วยทีมที่หลังวนครครับทำสกอร์ทำประตูครับผม
สไลด์
โอ้ยสวยมากพี่ขอบคุณครับ
ทีเด็ด ลูกที่เด็ด
ใช่ครับผม มีทีเด็ดแน่นอน
มีทีเด็ดแน่นอนอ่ะ ด้านนี้ก็ เพชรครับเพชรบุรพาหรือว่า อำนาจ
ให้ใส่ไง
อำนาจลื่นเรืองครับ
อำนาจลื่นเรืองครับวันนี้
เอาพี่
แล้วก็กองเมืองมิน
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เตรียมความพร้อมมาอยู่แล้วครับ เพื่อมาโดนเชือดวันนี้แน่นอน
โดนเชือดเลย
ครับผม
อ่าครับเป็นบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆที่สนามนีน่าเมกาชลบุรีครับปตทเป็นไงวันนี้ เตรียม เตรียมแผนอะไรมา
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีอะไรเลย
เพิ่งมาเจอกันวันแรกเลยไม่มีแผนอะไรงั้นเลยวันนี้
เล่นตำแหน่งไหนปตท
ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวลงมาในสนามด้วย
อ๋อดูในสนามนะโอเคครับเอาตัวเปิดเป็นไงบ้าง วันนี้
พร้อมครับ
พร้อมนะ
ไม่อยากเตะบอลนะอยากเตะคนนะ
เออ
ไม่ไปครับผม
สวัสดีครับพี่บอยทิกเกอร์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้
ก็ดูแล้วทีมเราน่าจะต้องเติมก่อนแข่งครับ
ต้องเติมก่อนแข่ง
ดูฮะหันมาเติมกันหมดเลยครับตอนนี้
โอ้โห ครับ
ครับ ก็ฝากดูด้วยนะฮะว่าเราจะไปได้กี่ศูนย์ฮะ
ครับผม
มาเชียร์กันมาเชียร์กัน
เอวันนี้เป็นไงครับ
ครับครับครับ
เสียยู
ครับผม
วันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ก็ ผมไม่เคยเตะบอลเลย
ไม่เคยเตะบอลนี่ก็มิสเตอร์ไฟครับอ้าวแต่งตัวเรียบร้อยเป็นไงครับวันนี้ความพร้อม
ก็ต้องลองเนื้อผมไม่เคยเตะบอลเลย
ไม่เคยเตะบอลเลย
ไม่เคยตั้งจากกีฬาที่มีทั้งหมดอะผมเล่นเป็นอย่างเดียวคือมวยฮะ
มวยนะ
แต่บอลอะไรไม่เคยเตะในครั้งแรกเลยที่ผมจะลงสนามเนี่ยดูรองเท้าผมจะลงเท้าวิ่งเลยเนี่ย
รองเท้าวิ่งนะ
ใช่
ลงตำแหน่งไหนครับวันนี้คิดว่า
อาจจะเป็นกองหลังครับใครเลี้ยงผ่านต่อยอย่างเดียว
ต่อยอย่างเดียว
ต่อยอย่างเลย
เอาละครับเดี๋ยวรอชมกันครับ
ครับผม
ครับผม เป็นไงวันนี้เป็นไงฟิตซ้อมมา ครับพ่อบ้านคลองเตยครับประมาณนะครับเลย อันนี้บอสโซ่ครับ วันนี้เล่นตำแหน่งไหนครับ
โกครับโก
โกนะ
เป็นโกได้อย่างเดียววิ่งไม่ไหว
โกได้อย่างเดียวนะ
นอนอย่างเดียว
พี่ไปดูคลิปเองคลิปเองคนดูอย่างเยอะเลยผมเองอะในคลิปเรียวอะ
เดี๋ยวเติมน้ำบ่อก่อน
นี่ครับนาบอกครับ
คลิปเองโอ้โหคนดูอย่างเยอะเลยพี่เห็นแล้วโอ้โหคนดูอย่างเยอะเลย
ว่ามือควักดินไม่ได้
พี่เองเดินมาเนี่ย ปิ้งอะเห็นเราขาย
โอ้โหวันนี้มอสลงไปเนี่ยพักตัวเนี่ยมือจะอยู่อย่างนี้เลย
คนหรือตุ่น
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้
มาครับเจอครับเจ็ดคน
นี่ครับโอ้โห ชมหน้านักเตะครับ อ่าชมหน้าฝั่งของหลังพระนครครับ ไปกลับบ้าน ได้ได้ได้ ครับ
จะบอกว่าต่อให้ใช่ไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
พ่อนะครับ
ไม่ได้กินไข่ครับงวดนี้กิน เอ็ม เค เปิดเปิดมา เปิดมา
เวลาตกไปลงมาแล้ว
ไปลงมาพี่ลงมาเดี๋ยวมอสครับตีไข่แตกให้กับทีมหลังพระนครนะครับเป็นไงบ้าง
ตีไข่แตก ไม่ไหวไม่ไหวนะ
เนี่ยพ่อบ้านออกมาแล้วโอ้โห ผมเชียร์ให้กำลังใจกันครับ เอาระบดระบดเอาระบดโอ้โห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  เอาเอาเอาระบดเลย โอ้โหผมมือขอตัว
เพื่อมาก่อน เพื่อมาก่อนเดี๋ยวมึงค่อยแก้เกมทีหลัง แก้เดี๋ยวมึงค่อยแก้เกมทีหลังอย่าให้อย่าให้ทีมเราเสียเปรียบแล้วมึงค่อยลงไป คือจังหวะมึงจังหวะมึงไอ้ฝั่งเนี้ยไม่มีใครเอามึงอยู่เข้าใจป่ะ มึงต้องให้เขาให้ให้ให้คนที่
เดี๋ยวเข้าพร้อมผม
เออเนี่ยจังหวะจังหวะจังหวะที่มึงลงไปอ่ะคือมึงต้องไปทำประตูให้ทีมเข้าใจไหมตอนเนี้ยถ้ามึงลงไปอ่ะคือมันชนะอยู่แล้วเข้าใจป่ะแต่ให้ฝั่งนู้นยิงก่อนเพื่อที่จะให้ฝั่งนู้นมันฮึกเหิมไงแล้วเดี๋ยวถ้าส่งมึงลงไปเชื่อกู ถ้าเพื่อถ้าถ้าถ้าส่งมึงลงไปตอนเนี้ยฝั่งนู้นแพ้อยู่แล้ว
ใช่
เออ ไป
ดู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  โอ้โห แต่ละคนนะ นี่ดูปูสู้แมนแล้วปู โอ้โห ดูปูดูปูดูปูเอาจ้ะเอาจ้ะโอ้ย โอ้ย โอ้ย เปิดเปิดโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยดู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 โอ้ยโอโซ่ครับโอโซ่โอโซ่โอ้โหติดรับเลยไปโอ้ยช่วยไปไป
เปิดเปิด
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ทีมผมเนี่ยทีมผมโอ้ย
นี่ครับ โค้ชหลัง
โอ้ย
เอาใจช่วยอยู่ข้างสนาม
ดูปูดูปูเอาจ้ะต่อไปเดี๋ยวดู เดี๋ยวผมกรรมการมาเตะใครจะมาเตะครั้งนึงแหละ
ส่งพยาบาลหน่อยลูก
อ่ะ
นะตรงเมยนะมา ตรงนะมานะมีปักกรุงเลย
เพื่อนะครับ ก็เพียวพังครับ
เข้าโรงพยาบาลไหม
ครับหมดหมดหมด
ไม่ไม่ไม่
ก๊อกสองก๊อกสาม
เข้าหน่อยหาพี่ด้วย ใช่ จะหาย
ไหวไหม ล้ม ก็ไม่ทีมเราหน่อย
สุดยอด
ผมไม่ตัวเราหน่อยให้ทีมเราหน่อย อ่านี่ขอหนึ่งครับผมให้ทีมเราหน่อย
ผมผม
เออตรงนี้ไม่ทำแสนป่ะ
โอเคครับผมนะ
หมอ ไม่เป็นไรนะคือ หมอช่วยเพื่อนผมด้วย เอาปืนแล้วปืนแล้วปืนแล้ว